สวัสดีครับ ผมได้ Mini Cooper นะผมมาใหม่ครับเพิ่งรับเข้าสดๆใหม่ๆแล้วผม รถเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ก็รับซื้อนะฮะ มีรถจอดไว้ไม่ได้ขับต้องการอัพรุ่นหาเงินหมุนธุรกิจ ติดขัดปัญหานะผมไม่มีเวลาลงขายนะครับไม่อยากวุ่นวายให้ใครมาดูนะครับผม ไม่อยากแบบว่าให้คนมาเปิดดูรถโน่นนี่นั่นนะผมรถมันจะช้ำแล้วนะโทรหาผมได้ครับ 099 456 2455 ครับผม ผมรับซื้อเองโดยตรงนะฮะลูกค้าจึงได้ราคาดีที่สุดแน่นอนนะผม ครับผมนี่ก็เพิ่งได้มาก็ขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยผมที่ โทรหาผมนะบอกคุณออสรับซื้อไหมมินิอะไรเงี้ยผมพอดีพี่เขา ไปได้รถใหม่แล้วผมก็โอเคครับพี่รับอยู่ครับผมก็ไปดูก็ น่ารักน่ารักดีผมรถพี่ก็ใช้งานอยู่ครับก็ได้ทำการซื้อขายเรียบร้อยนะผม ตัว R56 ครับเพิ่งรับเข้ามาเลยครับผมสดๆใหม่ๆนะฮะเนี่ย John Cooper Works สวยเลย เนียนยังไม่ได้ทำอะไรนะผม พี่เขาให้มาก็โอเคขอบคุณมากๆเลยผมภายในสวยกิ๊บนะ ดูเบาะสวยเลยผม ถ้าเป็นรถสวยๆนะโทรหาผมได้ครับ ผมรับซื้อ นี่ จะจบครบเลยครับผม นี่เลย สวยๆเนียนๆเลยครับ จำเลยจำเลย โอ้โหป้ายทะเบียนสวยนี่878สวยๆเป็นรถที่ น่ารักน่ารักนะครับผมผู้หญิงขับได้ครับผู้ชายขับดีครับผม กระเทยทอมดี้ขับดีทุกคน แล้วรถสวยๆฮะเนียนเนียนเลยแบบนี้ สีเหลืองด้วย สวยเลยครับหลังคาดำ หลังคาดำหลังคาดำ โอ้โห นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวทำความสะอาดหน่อยเนาะ เก็บรายละเอียดให้หน่อยนะผมไฟเฟยห้องของเก่งติดหมดครับ เบาะเบอร์โอ้โหสวยกิ๊บเลยฮะ เนียนเลยเนียนเลยดู ใกล้ๆ รถสปอร์ตรถซิ่งรถบ้านนะผมรถออฟโรดนะฮะ ต้องการขายติดต่อผมได้เลยครับผมโดยตรงนะฮะ เนียนเลยนี่เลยที่เบอร์นี่เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมช่อง YouTube นะผมกู๊ดคาร์รถซิ่งนะอยากจะดูภาพนิ่งๆไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมแล้วก็จะมีคลิปสั้นๆด้วยผมที่ช่อง TikTok ออฟรถซิ่งนะฮะ ต่อไปก็พิมพ์แบบนี้ได้เลยครับดีเลย สวยเลยล้อเลย น่ารักครับมีตัวเลย เนียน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  แต่หมอกลุก ส่งภาษีเต็มครับ รถสวยๆนี่มาได้เลยครับผม Mini Cooper นะครับ เป็นรถน่ารักน่ารักนะครับผมขี่ก็ feeling เขาเรียกอะไร มันก็จะแข็งๆหนึบๆหน่อยนะฮะ จะไม่นิ่มนวลนะครับ แต่ก็ขับขี่ดีครับผมไปลองมาแล้วครับขับขี่ดี โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ มีรถต้องการขายแลกเทิร์นครับผม รถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตนะครับ รถออฟโรดนะครับผม รถเล็กๆน่ารักน่ารักนะรถจดประกอบผมรับนะครับ แต่ขอเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับผม รถที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะฮะแล้วก็ขอเป็นรถสวยๆครับผมโอเค ไว้พบกันใหม่นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ